หมดแรง มันคือรอยเท้าข้างขวา ที่มีตำหนิคล้ายรูปรอยแผลตรงกลางฝ่าเท้า ซึ่งตรงกับในฝันทุกอย่าง ไม่มีผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อย ขณะที่เธอพยายามโมให้ชัดขึ้น มีเสียงพูดดังมาจากด้านหลังว่า ไม่มีร่าง ไม่มีคนตาย แต่มีรอยเท้าเปื้อนเลือดเต็มพื้นห้อง พออิงฟ้าหันไป ก็พบว่าคนพูดคือต้นกล้า เพื่อนชายจากคณะนิติศาสตร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เธอไว้ใจได้ นายรู้ได้ไง เธอถามทางพยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น ฉันแอบถามเจ้าหน้าที่หอพัก เขาบอกว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว แต่ตอนเช้าแม่บ้านจะมาทำความสะอาด กลับได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่ด้านใน เหมือนที่ฉันฝันเมื่อคืน อิงฟ้าพึมพำเบาๆ ราวกับพูดกับตัวเอง ต้นกล้าหันมามองทันที เธอฝันว่าอะไร อิงฟ้าสูดหายใจเข้าลึก แล้วค่อยๆเล่าภาพที่เธอเห็นในฝัน ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยความสับสน ต้นกล้าเงียบฟังจนจบ แล้วพูดว่า